รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นิทานพื้นบ้านเรื่อง อุสาบารส
เธอคือวันหนึ่งแบบรักข้างในหัวใจที่ฉันมีน่ารักเสียจนตัวฉันเก็บไปคิดเอาเธอมานั่งคิดเท่านี้ฉันก็สุขใจ เธอคือวันหนึ่งแค่เห็นหน้าเธอแล้วฉันก็ชื่นใจชีวิตที่มีเธอคงจะสดใสแค่มีเธอมาใกล้ชิดกัน
ยายหยอยยายหยอยเล่านิทานให้หนูฟังหน่อย
นิทานอะไรเล่า
นิทานที่มีผู้หญิงสวยๆอ่ะ
อ๋อ อุสาบารสนั่นแหละ
ใช่ใช่
โอ๊ย ยายเล่าเป็นร้อยรอบแล้วนะ
ขอฟังอีกขอฟังอีก
โอ๊ย ยายจะเล่าเป็นรอบสุดท้ายละกัน
โอเค
มาดูกัน
ในชาติปางก่อน นางอุสาเป็นเทพธิดาในเมืองสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และได้ทำผิดกฎสวรรค์ จึงมีบัญชาให้ลงมาเกิดชดใช้กรรมบนโลกมนุษย์
เจ้าทำผิดกฎสวรรค์ ข้าจะเสกให้เจ้าลงไปเกิดบนโลกมนุษย์
ข้าขอประทานอภัย ข้าขอโทษเจ้าค่ะ
เฮ้ยเหนื่อยใจจริงๆเลย
โดยมาบังเกิดบนดอกบัวในป่าเมืองพานใกล้กับอาศรมของฤๅษีจันทา
นั่นอะไรน่ะ โฮ้ ช่างน่าสงสาร เดี๋ยวข้าจะเลี้ยงเจ้าเองนะ
เมื่อฤๅษีไปพบนางก็เก็บมาเลี้ยงดูอย่างดี
มเหสีเมียข้า
ว่าไงคะเสด็จพี่
ได้ยินว่ามีเด็กสาวมาเกิดในดอกบัว น่าจะมีบุญญาธิการสูงส่ง
จริงหรือท่าน
เราไปรับเลี้ยงไว้ดีหรือไม่
ดีมากเลยเจ้าค่ะ
ไปกันที่รัก
แล้วอะไรต่อละยาย
แป๊บหนึ่งนะหลาน ยายเจ็บคอ ยายขอกินหมากก่อน โอเค มากันต่อ ท่านฤาษี
ว่า
ข้าต้องการลูกของท่าน
ลูกอะไรล่ะ ลูกมะพร้าว ลูกมะนาว หรือลูกอ๊อดในสระล่ะ
ไม่ไม่ ข้าต้องการทารกในอ้อมกอดของท่าน
โห ทารกนี้น่ะเหรอ ก็ได้ก็ได้ ข้าจะไว้ใจเจ้า งั้นข้าให้ทารกนี้กับเจ้า อ่ะ
ข้าขอบคุณท่านมาก ข้าสัญญาว่าข้าจะเลี้ยงทารกดุจธิดาของข้า กลับกันที่รัก
หนูเมื่อยหนูขอนั่งตักยายดิ
อ่ะโอเค มานั่งตักยายมามามา โอเค ครั้นนางอุสาเติบใหญ่ มีรูปร่างโฉมงดงาม หน้าตาสละสลวย จะหาหญิงใดเปรียบเทียบมิได้ ได้ไปศึกษาเล่าเรียนกับฤาษีจันทา ท้าวกงผ่านได้ไปสร้างหอให้นางอุสาอยู่กลางป่าเขา เพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ร้ายต่างๆ และไม่ให้พบกับชายผู้ใด
ไม่อยากจะเหงาแล้ว ฉันไม่อยากจะเหงาแล้ว ถ้าเธอได้รู้คงจะดี
ฮ่า เหงาจังเลย ไม่มีเพื่อนคุยด้วยซักคน ได้แต่กักตัวอยู่ในหอคอย
นางจึงไปเดินเล่นในสวน แล้วเก็บดอกไม้มาทำมาลัยและกระทง แล้วเขียนความในใจใส่ลงไปด้วย มาลัยนี้ก็ลอยไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ลงสู่แม่น้ำโขงจนถึงหน้าเมืองปะโค
โอ้ นั่นอะไรน่ะ กระทงนี่นา นี่มันของใครกันเนี่ย นี่เป็นกระทงของผู้ใดนะ นางคงจะงดงามมากเลย
ว่าแล้วท้าวบารสจึงออกตามหาเจ้าของมาลัยนั้น จนถึงเขาภูพาน และแล้วก็ได้พบกับนางอุสา
นี่ใช่พวงมาลัยของเจ้าหรือไม่
ใช่ นี่คือพวงมาลัยของข้า
ตัวจริงเจ้าช่างงดงามยิ่งนัก
ยายยายหนูขอเบรกแป๊บนึงหนูไปเอาขนมก่อน
เออเออไปรีบมา
โอเค
ด้วยบุพเพสันนิวาสทำให้เกิดความรักลึกซึ้งแน่นแฟ้นจนได้เสียและเป็นสามีภรรยากัน พอเรื่องไปถึงหูท้าวกงพาน ท่านทรงกริ้วจัดและหาหนทางกำจัดท้าวบารสให้ได้ ท้าวบารสข้าขอท้าท่านให้แข่งกันสร้างวัดภายในเวลาครึ่งคืน ตั้งแต่ตะวันตกดินจนกว่าดาวประจำเมืองจะขึ้น หากผู้ใดสร้างเสร็จไม่ทัน ผู้นั้นจะต้องถูกตัดหัว แต่ถ้าหากท่านสร้างเสร็จทัน ข้าจะยกธิดาของข้าให้ท่าน
ได้พะยะค่ะ ข้ายอมรับคำท้า ฮึด ข้าต้องชนะให้ได้ เจ้าไปถือคบเพลิงขึ้นไปบนภูเขา
ขอรับ
หลอกให้ท้าวกงพานคิดว่าดาวประจำเมืองขึ้นแล้ว เฮ้ย นั่นดาวประจำเมืองขึ้นแล้วสินะ ข้าต้องแพ้แล้วสิ เฮ้ย เลิกสร้างดีกว่า ต้องถูกตัดหัวแล้วสิ
เวลานี้ท่านได้พ่ายแพ้แล้ว ท่านต้องโดนตัดหัว
เฮือก
ท่านพ่อไม่นะ
หลังจากนั้นท้าวบารสจึงพานางอุสากลับไปอยู่เมืองปะโคด้วยกัน
ท่านแม่ นางเป็นใครเนี่ย มาแย่งผู้ชายของข้าได้อย่างไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่จัดการมันให้เอง
เหล่านางสนมไม่พอใจยิ่งนัก จึงวางแผนโดยสมรู้ร่วมคิดกับโหรหลวง
ท้าวบารส ท่านกำลังมีเคราะห์ร้าย ท่านต้องออกจากวังไปสะเดาะเคราะห์
ฮะ
พอได้ฟังดังนั้นจึงออกจากวังไปสะเดาะเคราะห์ จากนั้นถึงเวลาที่นางอิจฉาออกโรง
ไม่นะอย่าทำข้า ไม่นะ
ท่านแม่ แก๊ปมาแล้ว กลับกันเถอะ ปล่อยนางไว้อย่างนี้แหละ
ได้ลูก
เฮ้ย ทนไม่ไหวแล้วโว้ย
นางอุสาเศร้าโศกเสียใจ เจ็บทั้งกายเจ็บทั้งใจ จึงตัดสินใจกลับหอดังเดิม
เฮ้ย นางอุสาของข้าไปไหน
ท้าวบารสจึงรีบออกตามหานาง นางอุสาได้แต่เฝ้ารอรอรอและคิดถึงพระสวามี จนร่างกายซูบผอมหมองคล้ำไม่สวยเหมือนแต่ก่อน และแล้วก็ป่วยหนักจนสิ้นใจ
โอ้ my god นางอุสาของข้า ข้าขอโทษ
สุดท้ายท้าวบารสจึงได้ตรอมใจตายตามนางอุสาไป
ขอให้โยมทั้งสองไปสู่สุคตินะ Goodbye, see you again.
จนเมื่อเวลาล่วงเลยไป หอนางอุสาก็ได้กลายเป็นหิน ตั้งอยู่บนภูพระบาทจนถึงทุกวันนี้
คือวันเย็นได้ปลอดข้างในหัวใจที่ฉันมีน่ารักเสียจนตัวฉันเก็บไปคิด